ครับผม สวัสดีสวัสดีครับผมวันนี้ channel จ่อย ออนทัวร์พากินพาเที่ยว ก็ มาเช็คหมาย เช็คน้ำที่คลอง10นะครับ หลังจากที่เขาปล่อยน้ำดำเข้าคลอง ตอนนี้ก็ เขาก็เริ่มระบายน้ำดำออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ประตูน้ำก็เปิด แต่น้ำไหลไม่แรง สภาพคลองก็เนี่ยครับ อย่างที่เห็น เขาเอารถแมคโครมาลอกคลอง ตั้งแต่ ประตูระบายน้ำ ตรงสกัด5ไป ตลอดถึงสะพานครับ ลงเบ็ดได้เป็นร้อยครับ ไอ้ป่าที่ว่ารกๆเขาก็รถแมคโครมาลอกคลอง นะครับ ทั้งสองฝั่งเลย ฝั่งทางนี้ไปทางหนองเสือ เขาก็ลอกคลองไป จนถึงสะพานครับ คลองเก้าก็เหมือนกันคลองเก้าก็แมคโครกำลังลอกคลองอยู่ น้ำก็ขุ่นดำเหมือนกัน คือตอนนี้ คลองระพีพัฒน์ก็ดำ คลองระพีพัฒน์จะตกได้เฉพาะช่วงหนองแค ช่วงวังน้อย ตกไม่ได้เลยตลอดคลอง คือตกได้แต่ปลาไม่กินปลาไม่กินเหยื่อ นี่ครับ ตอนนี้ก็ลงเบ็ด6 คัน ลงไปแล้วชั่วโมงกว่า เบ็ดยังไม่มีอาการเลย แต่ดูสภาพน้ำสภาพปลาก็ขึ้นโชว์อยู่เรื่อยๆ ก็มีตัวใหญ่ๆขึ้นให้เห็นอยู่ แต่ตอนนี้เบ็ดยังเงียบ เดี๋ยวรออีกสัก ชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมง ถ้าอาการเบ็ดไม่ดีก็ น่าจะย้ายไปฝั่งหนองแคครับ